สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ tool ที่ชื่อว่า Ideation กันค่ะ Ideation เนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้เราเนี่ยได้ออกไอเดียที่ตรงโจทย์ และก็มาจากตัวเรา นอกจากนี้เนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้ทีมเนี่ยได้แลกเปลี่ยนไอเดียของตัวเอง แล้วก็ต่อยอดจากไอเดียของกันและกันด้วยทำไมเราจะต้องทำ Ideation เราเนี่ยเชื่อมากๆเลยนะคะว่าไอเดียที่ดีเนี่ยนอกจากจะตอบโจทย์ที่รู้แล้วเนี่ย ชัดเจนแล้วเนี่ยว่าต้องการจะแก้ไขปัญหาเพื่อสร้างอะไรเนี่ยแล้วมันจะต้องมาจากตัวเราด้วย ตัวเราณที่นี้หมายถึงว่าสิ่งที่เราทำได้ดีกับสิ่งที่เราเนี่ยมีความสนใจอยู่อะไรก็ได้ที่คนชมว่าเราเก่งหรือว่าคน เป็นสิ่งที่เราทำได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องมีคนมาบอกแล้วก็ทำได้ไม่เบื่อเลยนะคะเป็นสิ่งที่มาจากตัวเรา เราเนี่ยเชื่อมากๆว่าทุกคนน่ะมีของดีอยู่ในตัวทำไมเราไม่เอาของดีพวกนี้เนี่ยมาแก้ไขปัญหาสังคมดูล่ะใน ต่อไปเลยเนี่ยก็คือนอกจากจะเอาไอเดียที่ออกมาจากตัวเราออกมาจากโจทย์แล้วเนี่ยก็มาดูซิว่าการต่อยอดจากไอเดียเพื่อนเนี่ยมันจะทำให้ไอเดียเนี้ยมันปังขึ้นได้ยังไงบ้างเพราะว่าคนที่มาจากหลากหลายพื้นหลังมาจากหลากหลายคิดอาจจะคล้ายๆเรามีความ empathy ในเรื่องเดียวกันแต่ว่าอาจจะมีมุมมองที่ไม่เหมือนเราก็ได้ ทีนี้เราจะได้ต่อยอดจากเพื่อนค่ะมาคุยกันแลกเปลี่ยนกันเนาะโอเค Ideation นะคะใช้ creativity ในการทำเป็นหลักเนาะเพราะฉะนั้น worksheet จะ ธรรมดาก็ไม่ได้นะคะเราจะต้องทำออกมาให้มันแบบสนุกสนานขนาดนี้อาจจะงงนิดนึงเดี๋ยวจะขอเล่าให้ดูว่า มันทำยังไง step หนึ่งเลยเนี่ยเราให้เราเขียนก่อนว่า challenge คืออะไรเขียนลงไปเราอาจจะมีโจทย์ how might we หรือว่าโจทย์ที่เราอยากจะแก้ไขปัญหาสร้างการเปลี่ยนแปลงเนี่ยให้ใส่ลงไปตรงนี้นะคะอันที่สองเลยเนี่ยอันนี้ก็คืออย่างที่เล่าให้ฟังเนาะว่า ไอเดียที่ดีเนี่ยมาจากตัวเราแล้วตัวเราเนี่ยคืออะไรให้ลองมาใส่ตรงนี้ดูว่าทักษะที่เราไม่ใช่ขออภัย ความสนใจที่เรามีเนี่ยคืออะไรบ้างทักษะอยู่ตรงนี้ค่ะทักษะที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วทักษะที่เราอยากจะพัฒนาล่ะ ก็เปิดโอกาสดีนะถ้าเราได้พัฒนาสิ่งที่เราอยากทำเนี่ยลงไปตรงนี้แล้วอันที่5เนี่ยก็คือฟันอะไรที่เราคิดว่าทำแล้วสนุกมันจังเลยเนี่ยถ้าเราสนุกกับสิ่งที่เราทำเนี่ย คนที่มาร่วมงานกับเราก็น่าจะสนุกด้วยถูกไหมคะอ่ะใส่ลงไปค่ะตัวเรา หลังจากนั้นเนี่ยเอาตัวเราเนี่ยมา ออกไอเดียดูว่าเราจะใช้ความสนใจทักษะที่มีทักษะที่อยากมีเนี่ยกับความสนุกที่ตัวเองมีเนี่ย จะมาตอบโจทย์ปัญหา How Might We ได้ยังไงเขียนออกมาเป็น activity ให้มันเห็นภาพเนาะว่าไอเดียที่เราคิดเนี่ยมันมีอะไรบ้างก็เขียนลงไปปุ๊บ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  เสร็จปุ๊บมาถึงอันที่ 4 ให้เราเลือกไอเดียที่เราคิดออกมาใน step ที่ 3 เนี่ยนะคะ มาแชร์กับเพื่อนค่ะ แต่ละคนถ้าทีมไหนเนี่ยมี team member เยอะก็อาจจะคนละ1ไอเดียเนาะตามเวลาที่ทุกคนมีกับทีมไหนที่มีไอเดีย เอ้ย team member น้อยก็ให้เลือกมาสัก 2 ไอเดียเพื่อที่จะต่อยอดคุยกับเพื่อนนะคะ อ่ะแล้ววิธีการต่อยอดคืออะไร คือเวลาเราฟังเพื่อนเสร็จเนี่ยเราก็จดไว้เลย โน้ตไว้เลยว่า อุ้ยฉันอยากจะลอก ฉันอยากจะเอาสิ่งนี้ไปคิดต่ออะแต่ว่าเราก็มีโจทย์เหมือนกันว่า เออ สิ่งที่จะไปคิดต่อ build on เนี่ยมันมีอะไรบ้าง มีโจทย์ เดี๋ยวจะไล่ไปทีละโจทย์เนาะ โจทย์แรกก็คือเอามา adapt ค่ะ ยืมไอเดียของเพื่อนเนี่ยมาปรับต่ออะ เพื่อนอาจจะเล่ามาเป็น A B C แต่เราเห็นว่า เออ จริง ๆ มันปรับต่อได้เป็น A A นะ ก็สามารถทำได้เนาะ อันที่ 2 ก็คือเอามา combine combine ก็ง่ายๆค่ะ หยิบนิดมาผสมหน่อยเนาะ อาจจะเอาของเพื่อนมาผสมกับของเพื่อน หรือว่าเอามาผสมกับของเราก็ได้ อันที่ 3 เลยเนี่ย minify กับ magnify เพื่อนอาจจะเล่ามา A B C แบบนี้เราอาจจะเห็นว่า เฮ้ย เล่นใหญ่เกิน เอาแค่ A พอได้ไหมในสิ่งที่จะทำ หรือว่า เฮ้ย มันแบบปังได้มากกว่านี้อีก เอาไปเลยค่ะ เป็นเล่นใหญ่สุดไปเลยค่ะ ก็เป็น A B ถึง Z ไปเลยค่ะนี่ก็จะอยู่ในฟังก์ชัน build on นะคะ minify กับ magnify ต่อไปค่ะก็จะเป็น reverse reverse ก็คือเพื่อนอาจจะอยากทำกระบวนการนี้กับคนกลุ่มหนึ่งกลุ่ม A B C แต่เราเห็นว่า เฮ้ย น่าจะเอาไปทำกับอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้ หรือว่าเพื่อนอาจจะเรียงกระบวนการมาเป็น A B C เราอาจจะเห็นว่า เฮ้ย ถ้าทำสลับกันย้อนหลังเนี่ย มันจะทำให้แก้ไขปัญหาได้ดีขึ้น เราก็สามารถเอาไปยืมของเพื่อนเนี่ยมาทำตรงข้ามกันได้ค่ะ พอเรารู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรเนาะต้องทำอะไรบ้าง อยากจะเล่าทิปส์นิดนึงค่ะ ในการทำโจทย์ทำออกไอเดียอันนี้นะคะหนึ่งเลยเนี่ยคือไม่ด่วนตัดสิน ไม่จัดทั้งตัวเองทั้งเพื่อนว่าเฮ้ยไอเดียที่เราคิดเนี่ยมันเจ๋งพอหรือเปล่า ไอเดียนี้ห่วยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งรีบ judge เราจะต้องส่งเสริมความคิดแปลกใหม่ความที่ต้องเน้นเรื่องความคิดแปลกใหม่เนี่ยเป็นเพราะว่าถ้าไอเดียเก่ามันดีอยู่แล้ว solution เก่าเดิมเนี่ยมันดีอยู่แล้ว มันก็จะไม่มีปัญหาถูกไหมคะ อันเนี้ยมันมีปัญหาก็แปลว่ามันจะต้องการสิ่งใหม่ ๆ เข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงอยู่เข้าไป 3 ก็คือให้ต่อยอดไอเดียกันละกัน ไอเดียเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าคนที่มาจากหลากหลายมุมมองหลากหลายความคิดเนี่ยจะทำให้ไอเดียมันดียิ่งขึ้น 4 เลยเนี่ยก็คือให้โฟกัสอยู่กับโจทย์นะ อย่างที่เราเห็นแล้วเนี่ย How might we จะเป็นหัวใจอยู่หลักๆ อยู่ตรงกลางเลยเนาะก็ให้โฟกัสอยู่ที่โจทย์นะคะ อย่าลืมเวลาเราคิดไอเดีย ต่อไปเนี่ยก็คือให้คุยกันทีละเรื่องเวลาเราเล่าให้เพื่อนฟังเนาะคุยกันทีละประเด็น ถ้าสมมติว่าเรากำลังเล่าอยู่แล้วเพื่อนก็ขัดขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้บรรยากาศเนี่ยไม่ flow ไม่ smooth มันจะ block creativity juice ของเรานะ แล้วก็จะแบบเออไม่อยากแชร์แล้วอะไรคนเนี้ยนะก็จะทำให้กระบวนการนี้อาจจะเสียไปก็ได้ค่ะ เราคุยกันทีละเรื่องทีละประเด็นเนาะ ต่อไปก็คือเวลาเล่าหรือว่าเวลาเราเขียนไอเดียลงไป เวลาเราวาดภาพไอเดียลงไปในช่องรังผึ้งเนี่ยให้ทำให้เห็นภาพเวลาเพื่อนเนี่ยจะได้เอาไปต่อยอดได้ง่ายเนาะแล้วเราก็จะแบบคิดให้จบไปเลยว่าเออจะเอาไปแค่ไหนแต่ว่าก็อย่าลืมว่าเราจะต้องเน้นปริมาณเยอะมีหลายช่องให้เราใส่มากเลย ไม่ต้องเน้นคุณภาพนะคะ เราสามารถเติมได้เรื่อยๆเลยคิดว่า เฮ้ย ถ้าสมมติว่าไอเดียกับ interest เราเนี่ย ไอเดียที่มาจาก interest เราเนี่ย เติมได้มากกว่า 2 ช่อง อาจจะแบ่งครึ่งเป็น 4 อัน ก็เขียนไปเลยค่ะ ไม่มีใครว่าอะไรนะคะ เพราะว่าไอเดียที่ดีเนี่ยมันต่อยอดมาจากไอเดียเดิมอยู่แล้วค่ะ มารู้ดังนี้เราก็ไป ideate กันนะคะ โอเค เริ่ม เดี๋ยวอ้อจะทำไปอันนี้เป็น example เนาะ ถ้าสมมุติว่าใครเข้าใจแล้วก็สามารถไปกระบวนการได้เลย ใครที่ยังอยากได้ example อยู่ก็ดูได้นะคะ มา fill in ค่ะ how might we ที่เราเขียนไว้ตอนแรกเนี่ย เออของอ้อเนี่ยเป็นทำยังไงให้พนักงานที่ยังไม่แยกขยะเนี่ยได้แยกขยะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะอย่างมีความสุข เฮ้ยเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องอินกับสิ่งแวดล้อมเลยก็ได้ อาจจะเป็นโจทย์ที่แคบไปนิดนึง แต่ว่าเออมันเห็นภาพเนาะว่าแบบไม่ต้องมีความสุขก็ทำได้นี่หว่า เอ้ยไม่ต้องอินก็ทำได้นี่หว่า แล้วว่าแบบทำยังไงให้เขามีความสุข เราอยากให้เขาแยกเป็นนิสัยเนาะอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างจากตัวอ้อเองนะคะ ก็คือ interest ของอ้อเนี่ยก็คือชอบกินดื่มเที่ยวค่ะ แล้วก็ชอบดนตรี ชอบละคร ชอบสัตว์ ชอบป่า ชอบสังคมวัฒนธรรมต่างๆนะคะ อันนี้เป็น interest ของอ้อ ดูได้ไม่เบื่อเลยค่ะ รู้ได้ไม่เบื่อ อ่ะ ต่อไปก็คือ skill ที่อ้อมีเนี่ยก็จะเป็น skill ด้าน entertaining ค่ะ ชอบแบบว่า entertain คนมากมายนะคะแล้วก็ชอบทำ research ค่ะ ชอบทำวิจัย ชอบอ่าน ค้นคว้าหาข้อมูล อันนี้เป็น skill ที่ทำได้ดีนะคะ แล้วก็มี skill ด้าน visual thinking ก็คือเวลาคิดเนี่ย คิดเป็นภาพเนาะ เออ คิดแล้วก็เอาออกมาเป็น visual note ต่อไป skill ที่อ้อยังอยาก develop อยู่เนี่ยก็คืออยาก strategic มากขึ้น อยากจะมี ใช้กลยุทธ์เป็นเก่งๆบ้าง แล้วก็อยากจะทำ management เก่งๆเนาะรักษาเวลา อยากจะเป็นหัวหน้าทีมที่ดีค่ะ เป็นผู้นำทีมที่ดี แล้วก็อยากจะ พัฒนาด้าน performance ก็ยังรู้สึกว่ายังแบบพูดไม่เก่ง หรือว่าแบบยังจบไม่ได้ดีอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อยากจะทำให้ดีขึ้นอ่ะ ต่อไปก็คือ fun สิ่งที่อ้อคิดว่าสนุกของอ้อเนี่ยก็คือการปาร์ตี้นะคะ เต้นร้องคาราโอเกะค่ะ แล้วก็ลองอาหารใหม่ๆ อาจจะเข้าแบบ อาหารแปลกๆเนี่ยชอบมาก ไม่แปลกไม่กินนะคะ <laughs> แล้วก็ stand up comedy ค่ะ รู้สึกว่าสนุก แล้วก็เป็นมีเสน่ห์มากเลยอ่ะ พอเราได้ตัวเราออกมาแล้วเนี่ย ก็มาคิดไอเดียกันเนาะ ไอเดียที่เกิดจาก interest เนี่ย เดี๋ยวจะยกตัวอย่างคร่าวๆสัก หนึ่งอันก็คือ เอา interest ของอ้อเนี่ย เรื่องดนตรีเรื่องละครเนี่ยมาทำเป็น musical ให้คนเนี่ยที่ยังไม่แยกขยะนะคะ มา role play ทำความเข้าใจสัตว์ที่กินขยะ ก็จะเศร้าๆนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ตอบโจทย์เรื่องนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ judge ตัวเองอะไปต่อ อันที่สองคือทำ VR ให้เห็นว่าถ้าไม่เคยมีพลาสติกเลยเนี่ย โลกมันจะเป็นยังไง อันนี้อาจจะใช้ความสามารถด้านละครนะคะ สิ่งที่ชอบนะคะ <laughs> ก็เอามาดูค่ะ ต่อไปเลยเนี่ย พอเราได้สองอันเสร็จแล้วก็ไปต่อ เนาะที่ entertaining research visual thinking อ่ะอ้อคิดออกมาได้ เป็นว่าทำ workshop visual thinking โดยใช้โจทย์เนี่ย เป็นการแยกขยะสอน skill ในการ visual thinking แต่ว่าได้ความรู้เรื่องการแยกขยะด้วย อันที่สองเนี่ยก็จะเป็นบังคับให้คนที่ยังไม่แยกขยะเนี่ยทำวิจัยตามติดดูว่าขยะที่เราไม่รีไซเคิลเนี่ยมันไปไหน อันนี้ก็จะมีความแบบ โหดโหดโหดเหมือนกันนะคะ masochist นิดนึง <laughs> อ่ะ อันที่ ต่อไปก็จะเป็นอ่ะจัดถังขยะแยกขยะอาหารที่ยังสามารถกินได้อยู่เนี่ยเอาไปให้หมาแมวจรจัดกินต่อ อันนี้อาจจะตอบโจทย์มากขึ้น เพราะว่าเฮ้ยมันแยกได้อย่างมีความสุขเพราะคนที่ทิ้งคนที่แยกเนี่ยรู้ว่าขยะของเราเนี่ยเอาไปทำอะไรได้ เอาไปทำอะไรได้อีกเนาะมีความสุขรักหมาแมว อันต่อไปก็คือจัดกีฬาสีแข่งกันแยกขยะในออฟฟิศนะคะ แยกถูกที่สุดสีนั้นชนะค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกชอบแข่งขันนะคะ อันต่อไปเลยเนี่ยปาร์ตี้ร้องคาราโอเกะของอ้อเนี่ยมันจะออกมาเป็นอะไรได้บ้าง เป็นการจัด open mic ให้คนเนี่ยมาเล่าเรื่องความคับแค้นใจที่ตัวเองอ่ะไม่ได้อินไม่ได้รักโลกเลยอ่ะแต่ต้องมาแยกขยะแล้วก็แบบทำเป็นรักโลกเนี่ยมันคับแค้นใจนะถ้าสมมติว่าเขาได้เล่าเสร็จแล้วเขาอาจจะรู้สึก มันก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นหรือเปล่า แล้วเขาอาจจะหันมาแยกก็ได้ อันต่อไปก็คือ การจัด Zero Waste นะคะ ให้ปาร์ตี้นะคะ ให้พนักงานเนี่ยนำอาหารประจำบ้านเนี่ยมาแบ่งกันกิน อันนี้ก็คือเป็นการลองอาหารใหม่ๆเนาะว่าแต่ละบ้านนะกินอะไรกัน พอเราได้ไอเดียคร่าวๆเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะไป exchange กับเพื่อนใช่ไหมคะ อ่ะ exchange เนี่ยอ้อเลือกอันที่ open mic ไปให้คนเนี่ยเล่าเรื่องความคับแค้นใจ teammate ของอ้อเนี่ยก็คือจัดบอกว่าจัด therapy group ด้วยโจทย์เดียวกันเนี่ยนะเขาได้เป็นจัด therapy group ให้พนักงานที่ยังไม่แยกขยะเนี่ยมาคุยกันคล้ายๆกับ Open Mic นิดหน่อยนะคะ เออชอบชอบอ่ะแล้วก็ทำ Smart Bin ค่ะ ให้อ่านว่าเราเนี่ยถือขยะอะไรมา แล้วก็มันก็จะเปิดให้เองอันนี้ก็ coding เป็น image processing นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็นแบบทำ escape room ค่ะ ให้เรียนรู้การแยกขยะที่ถูกต้อง เออ อันนี้ชอบ <laughs> อันนี้น่าจะสนุกนะคะ ก็เอาสิ่งที่อ่ะรู้สึก spark กับอันไหนค่ะ ก็ขโมยไว้จดไว้เนาะ เออ อ่ะ แล้วก็เอามา build on build on เนี่ยอาจจะอ้อเอาก่อนเลย เนี่ยจัด therapy group ให้พนักงานที่ยังไม่แยกขยะเนี่ยมาคุยกัน ถ้าสมมติว่าเอามา adapt เนี่ยอ้อ adapt เป็นว่าจัด therapy group ให้พนักงานที่เครียดเนี่ยมาแยกและล้างขยะแก้เครียด การแยกขยะไม่ได้เป็นเรื่องเครียดนะคะแต่เป็นการแก้เครียด หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ fill ไออันที่ 6 ทั้งหมดนะคะ เราก็จะได้มาทั้งหมดแบบนี้ ฝนฝนฝนด้วยว่าได้อะไรออกมา ก็อันนี้เป็นตัวอย่าง worksheet นะคะของอก็ทุกคนสู้ๆค่ะ อันนี้ก็ลองแบ่งดูว่าจะทำอะไรถึง จะนัดกับเพื่อนกันยังไงนะคะ ก็สู้ๆค่ะ